โอเค สวัสดีครับ พี่นัทครับ อ่า คลิปนี้ใจร้อนนะครับ ได้ของเล่นมาใหม่หนึ่งตัวนะครับ ได้มาปุ๊บรีวิวเลยนะครับ จอดรถรีวิวข้างทางเลยนะครับ เป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับ แจ้งก่อนรุ่นนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์สี่ channel นะครับ แต่ที่มันพิเศษคืออะไรรู้ป่ะ มันบินตีลังกาได้ อ่ะ งงดิสี่ช่องบิน ทรี ดี นะครับ เดี๋ยวผมทดสอบบินให้ดูนะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมทำการ Open Box ก่อนนะครับกล้องตามมากล้องตามมา ดูใกล้ๆนะครับ อันนี้เพิ่งได้มาเมื่อกี้นี่เองสดๆร้อนๆนะครับ ของยังอยู่อีกเยอะในรถนะครับ เปิดกล่องขึ้นมา นี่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 ดูดูดู นะครับ เป็นอะไรมีอะไรบ้าง เปิดมาเจอ คู่มือนะครับ แล้วมีอะไรอีก แกะเลยดีกว่า อ่าดูตัวนี้ โอ้โห ลมแรงแรง อันนี้คือตัวลำนะครับ จะเป็นตัวลำ ตัวเฮลิคอปเตอร์เนี่ยจะเป็นลักษณะของ servo ควบคุมนะครับ นี่ servo ทั้งหมดนะครับสองตัวนะครับ ซ้ายขวาเดินหน้าถอยหลังนะครับ อันนี้คืองานเขานะครับ รหัสของเขาคือ C หนึ่งสองเก้า V สอง นะครับ เป็น สี่ Channel Flybarless นะครับ มาดูตัวรีโมทกัน รีโมทก็เป็นแบบนี้ สองจุดสี่ นะครับคำสั่งก็คือรุ่นนี้นะครับ จะเป็นฮอที่มีระบบเซ็นเซอร์คือล็อกความสูงนะครับ นี่ดูจาก stick ด้านซ้ายรู้เลยนะครับ สี่ Channel นะครับ อ่า มาดูตัวต่อไปมีอะไรให้อีก สาย ยู เอส บี ชาร์จนะครับ แล้วก็ใบพัดสำรองหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็คุ้ม แล้วก็นี่ไขควง แล้วก็ใบพัดสำรองหลังนะครับ อีกตัวสุดท้ายนี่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 แบตเตอรี่นะครับ เป็น hard case แจ้งก่อนรุ่นนี้ตามสเปคเขาแจ้งมานะครับว่าชาร์จหนึ่งครั้งสามารถบินได้ประมาณถึง สิบห้านาที และมีโหมดของการบินแบบ ทรี ดี ด้วย แต่ ทรี ดี นี้ต้องอยู่ในเงื่อนไขคือระยะความสูงนะครับ เวลาบินขึ้นจากจากพื้นเนี่ยต้องสูง สาม เมตรนะครับ เพราะว่าเวลาเขาบินตีลังกาเนี่ยจะมีอาการแบบนี้เขาบินตีปุ๊บจะมีอาการร่วงมานิดนึงนะครับ ต้องมีต้องมีพื้นที่ประมาณ สาม เมตร ไม่งั้นเดี๋ยวมันกระแทกพื้นนะครับ อันนี้คือรายละเอียดคร่าวๆของฮอรุ่นนี้นะครับ เริ่มแรกนะครับชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มนะครับ จากนั้นใส่ไปให้สุด ไฟจะขึ้นลักษณะนี้ ไฟตัวนี้จะมีข้อดีอย่างหนึ่งเขาจะบอกถึงสถานะเวลาเราบินขึ้นไปแล้ว ถ้าเกิดอยู่ๆเขากระพริบกลางอากาศไม่ต้องตกใจนะ หมายความว่าถ้าความสูงมันได้ จังหวะนั้นเราสามารถตีลังกาได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ไฟตัวนี้เวลาบินขึ้นไปเตี้ยๆเขาไม่กระพริบตีลังกาไม่ได้นะเขาจะแจ้งด้วยระบบที่เขามีเซ็นเซอร์ตรวจความสูงนะครับ ระยะพื้นฐานของการตีลังการุ่นนี้จะอยู่ที่ประมาณ สาม เมตรนะครับ โอเค ผมต่อแบตแล้วมา จากนั้นเปิดสวิตช์ on นะครับ ดันขึ้นดันลงทีนึง นะครับ นี่ไฟจะหยุดสังเกตสังเกตใกล้ๆเห็นไหมไฟจะหยุด จากนั้นวิธีการ calibrate gyro นะครับทำแบบนี้ เห็นไหมไฟเขาก็จะกระพริบ อันนี้คือการเซตค่า gyro ให้เป็นศูนย์นะครับคำสั่ง start นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ แยกออกนะครับ มา ลองใน speed หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ อ่า นะ ถือว่าเป็นฮอที่บินนิ่งอยู่แล้วธรรมชาติ อ่ะผมบินบินสวยๆให้ดูก่อนแล้วกันหนึ่งรอบ นะครับ อ่ะ นี่โหมด speed หนึ่งนะ แวว นะ อ่ามาดูใน speed สองนะครับ นี่จะมีเสียงจังหวะสองสองปิดนะครับอ่าเร็วขึ้น นี่ speed สองนะ โอ้ยจี๊ดอยู่นะ เห็นไหมอ่าสังเกตผมบินสูงหน่อยสังเกตไฟด้านใต้นะครับ ขึ้นอีกขึ้นอีก โอ้ยลม อ่าเห็นไหมไอ้เงี้ยไฟเขากระพริบคือเราสามารถตีลังกาได้นะครับโหมดตีลังกานะครับต้องอยู่ใน speed สามนะครับปรับตรงนี้นะครับโยกไปทางขวาสุดอันนี้ถึงจะตีลังกาได้นะครับมามา นี่ถ้าอยู่ใน speed หนึ่งตีลังกาไม่ได้นะ นะ
อืม
นะครับนี่ อ่าโอเคเข้าใจนะ แล้วก็ไฟเงื่อนไขนะครับเวลายังอยู่โหมดตีลังกาไฟด้านล่างต้องกระพริบนะครับถ้าไฟนิ่งๆอย่างเงี้ยอ่าผมบังให้ดู ไฟนิ่งๆอย่างนี้กระพริบไม่ได้นะครับถ้ามันไม่กระพริบนะตีตีไม่ได้นะเห็นไหมเห็นเรื่องไฟไหมไฟต้องกระพริบนะต้องสังเกตเรื่องไฟนิดนึงที่อยู่ด้านท้ายลำนะครับ จุดนี้จุดนี้ไฟตรงนี้ไฟตรงนี้เห็นนะเอามาใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆอ่านะอย่างเงี้ยไม่ได้ต้องกระพริบตึ๊ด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 อ่าขึ้นไปสูงถ้าสังเกตนะ สังเกตเห็นไหม เนี่ยกระพริบแล้วตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเห็นไหม ถ้ากระพริบเนี้ยตีลังกาได้นะครับเขาจะมีระบบเซ็นเซอร์คอยตรวจจับนะครับความสูงความสูงต้องได้นะครับถ้าตีลังกาเตี้ยๆอย่างเงี้ยเขาไม่ยอมตีให้นะครับ
เครื่องบิน อ่ะยังจะไปอีก
อ่าโอเคถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมกับราคาผมจะไว้ที่ตะกร้าด้านล่างนะครับอันนี้ นะครับ นะถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ นะครับเอาลงดีกว่า ลงแบบ ออโต้ แป๊บเนียน นะครับ